สวัสดีค่ะ วันนี้กับครัวบ้านสวนนะคะ
เอา
วันนี้เราจะ
ยังเปียกอยู่นั่นน่ะ
มีเมนูอะไรคะคุณแม่
ลาบปลานิลกับต้มโคล้งปลานิล
ลาบปลานิลกับต้มโครงค่ะ เดี๋ยววันนี้กำลังทำเครื่องเนาะ มีข่าเนาะแม่เนาะ แล้วก็ เนื้อปลานิลที่เราซอยไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนของลาบเนาะ แล้วก็จะมีตัวน้ำซุป ให้เราต้มข่าตะไคร้ไว้นะคะ เพื่อที่จะต้ม แซ่บโครงปลาเนาะ ปลานิลตัวที่ได้เมื่อวานจากสระของเราเองเลยค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราก็เอาเนื้อปลาที่เราซอยนะคะ มารวนกับน้ำเนาะ น้ำซุปที่ต้มสุกนะคะ รวนไปเรื่อยๆ รวนจนเนื้อปลาสุก รวนไปเรื่อยๆค่ะรวนจนเนื้อปลาสุกเลยจ้า หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มการปรุงต้มปลานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้นสมุนไพรของเราจ้า จะได้แซ่บๆนัวๆนะคะ ลงไปเลยค่ะ อุ้ยคอแห้งเลยจ้า ปรุงรสด้วยรสดี
เอาน้ำใส่
ค่ะ ปรุงรสด้วยรสดี พอใบสมุนไพรเราเริ่ม
เพิ่มน้ำอีกนะ
เปื่อยนะคะ แล้วก็ใส่หัวปลาลงไปเลยจ้า แซ่บๆ โอ้ แค่คิดก็น้ำ คอแห้งแล้วจ้า อร่อยแน่ ที่เนื้อปลารวนสุกแล้วก็ใส่ข่านะคะ ข่าที่เราตำไว้ ใส่เนื้อปลาแล้วก็คนจ้า แล้วก็บีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไป ให้พอเปรี้ยวกลมกล่อมจ้า ปรุงรสต่อด้วยน้ำปลาจ้า แล้วก็ผงนัวแบบจุกๆ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือข้าวคั่วนะคะ คั่วเองหอมๆ ใส่ลงไปเลยจ้า พริกผงตามชอบเลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ให้เข้ากันจ้า ค่อยๆนะคะ เบาๆมือเนาะ ชิมรสชาติค่ะ เป็นไงบ้าง
สุดยอด
โอเค สุดท้ายตามด้วย ผักที่เราเตรียมไว้ ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คน โอเค นี่ตอนนี้ก็พร้อมทานแล้วจ้า ลาบปลานิลนะคะ เนื้อล้วนๆ ต้มปลาเราหลังจากที่ปรุงรสชาติเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟแล้วก็บีบมะนาว เป็นที่เรียบร้อยเนาะ เอาไว้ซดกับลาบปลาจ้า ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์จ้า